Alright, good morning.
No, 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 no. Just uh,
So just at the beginning.
just a, a big that's all. เปิด ยู เอ็น อี ซี ในเรื่องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และค้าน้ำมันแล้วก็เรื่องเน็ต ในแถบภูมิภาคครับแห่งชาติได้ถูกนำไปใช้ทั่วประเทศผมคิดว่าค่อนข้างได้ผล นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งวันจันทร์นี้เราก็จะมีการพูดคุยกันกับ ดูหลายอย่างครับ ข้อมูลจากข้อมูลจากคนที่ ข้อมูลจากประเทศต้นทาง
Detail from
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งวันจันทร์นี้เราก็จะมีการพูดคุยกันกับสถานทูตต่างๆ
country of origin. Um, so
ปัจจุบันนี้เราก็มีอยู่แล้วนะครับ
also embassy
อย่างเช่นที่ฟิลิปปินส์เนี่ย
detail
ที่เราพบเป็นคนที่เป็นหลอกคนอื่นเข้ามา
for example,
ทำงานที่ประเทศเมลที่ประเทศเพื่อนบ้าน เนี่ยอำเภอแม่สอด
the embassy provide information
อันนี้ก็เราเราได้เห็นแล้ว
that is um,
ว่าคนนี้เป็นคน recruiter เป็นคนที่หลอกคนมาในที่ทางการ
so that
ฟิลิปปินส์ก็แจ้งเรามา
help embassy forms.
ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูล ส่วนหนึ่งที่เราจะต้อง
So that can be
มีกับประเทศประเทศต้นทาง
also.
นะครับในส่วนที่สองคือการคัดกรองเจ็ดขั้นตอนเจ็ด เจ็ดข้อที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการไป คนที่เข้าในพื้นที่อำเภอแม่สอดในช่วงเดือนที่ผ่านมา ข้อมูลตัวนี้เราก็ต้องเอามาใช้ในการ
Also, information
เหมือนกระทบชิ่งครับ
people
ให้เห็นว่าตกลงคนที่มาเนี่ยรู้ใช่ไหมว่าจะข้ามไป
data
สมัครใจ
utilized.
สมัครใจแล้วก็หลบรอดไปทางช่องธรรมชาติ เราตรงนั้นมาดูด้วยอีกส่วน
Continuing federation
อีกส่วนหนึ่งคือกระบวนการคัดกรองคัดแยกเหยื่อของ เอ็น ไอ เอ็ม เอ่อตรงนี้เราก็จะทำให้เราได้คัดกรองเนี่ยจะทำให้เห็นว่าคนไหนที่ไม่ตกเป็นเหยื่อคนที่ตกเป็นเหยื่อจริงๆและคนไหนที่ไม่ใช่
So
ประกอบกับเรื่องการสืบสวนซึ่งตรงนี้ผมได้สั่งให้ทางท่านผู้การปคมเนี่ย
so we get a better standardized
ในการคัดกรองคน นะครับในการทำการสืบสวนขยายผลต่างๆในข้อมูลต่างๆที่เราอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องทำ
So
ผมเองเห็นด้วยอย่าง ยิ่ง
A T is in charge
ที่เราต้องทำให้ชัดเจนว่า
um, identification,
ใครที่ตกเป็นเหยื่อ
also further investigation to understand
จริงๆและใครที่ไม่ใช่ เราไม่อยากเห็นกลุ่มคนร้ายแฝงตัวกลับเข้ามามีจากประเทศต่างๆก็มีความสำคัญ ตอนนี้ทางการจีนให้เรามาก็
Also, aside from
เป็นข้อมูลของกลุ่มคนคนจีนเอง
verification, we also got information from counterpart
ที่เป็น
China, Chinese government stand.
ที่ไปทำผิดฝั่ง ฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สอด อันนี้ก็ให้ข้อมูลตัวนี้เราก็จะเป็นข้อมูลตัวนี้ก็เป็นข้อมูล
So
ที่เราก็ต้องมาตรวจสอบด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
cross-check.
ผมว่ามาตรการต่างๆนี้ก็คงจะทำได้ที่ทำให้เราสามารถตอบได้ค่อนข้างชัดเจนในระดับหนึ่งว่าคนนี้ไม่ใช่เหยื่อคนนี้ตกเป็น
ข้อมูลจีนที่ท่านระบุเนี่ยตัวเลขพอมีไหมว่าจีนให้
สามพันเจ็ดร้อย คนครับ
คนร้ายใช่ไหม
ใช่ครับที่ เป็นกลุ่ม
According to um, Chinese database, there are about
ที่น่าเชื่อ ว่าเป็นคนคนร้าย
two thousand seven hundred
เป็นคนที่ไปทำเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์
criminals.
ตามคดีหวังชิงเดือนมกราคมที่ผ่านมา
So identification process, and also investigation combined.
เราพบว่า คนที่เข้าพื้นที่อำเภอแม่สอดเนี่ย
That was from January.
ก็เต็มใจที่จะเข้าไป เกือบทั้งหมด มีอยู่สองสามสองสามคนที่แจ้งกับทางเจ้าที่ว่าเออเขาถูกหลอกมาแน่ๆเลย อันนี้เราก็ได้มีการส่งกลับไป แต่ทั้งหมดเลยเนี่ยที่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราไม่พบการบังคับขู่เข็ญ ไม่มี
Without being forced.
ไม่มีใครบอกว่าถูกหลอก มีแต่ว่าเดินทางมาปั๊บสมัครใจเข้าพื้นที่ อีกส่วน หนึ่งพอมาถึง
They said that they
ปั๊บเปลี่ยนใจกลับแต่ก็ไม่ให้ข้อมูลกับเรา